สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชมกลุ่มทอผ้าไหมบ้านโคกเสือเฒ่าหมู่ 7 ตำบลหนองม่วง อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามกับผมนายบริษรังวิเศษครับ
ค่ะ ดิฉันนางสาวแจ่มจันทร์ช่างยาค่ะ เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมด้านในกันเลยค่ะ
เชิญเลยครับ
ถึงแล้ว
ถึงแล้วนะครับ นี่คือกลุ่มทอผ้าไหมบ้านโคกเสือเฒ่าครับ
จ๋า
ครับแล้วเราก็มาถึงบ้านคุณยายที่ทอผ้าไหมแล้วนะครับ เราเชิญเข้าไปสอบถามได้เลยครับ
ค่ะ ตามมาค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่แนะนำตัวหน่อยค่ะ
แม่สมหวังจันทร์บัวล่า เป็นประธานกลุ่มทอผ้าของบ้านโคกเสียเฒ่าค่ะ
ค่ะ โครงการนี้เกิดขึ้นได้จังไดคะแม่
โครงการนี้เกิดขึ้นมาจากไทบ้านเฮาตั้งเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันขึ้นมาเพราะว่าที่แรก
ค่ะ
พัฒนาการอำเภอเพิ่นเข้ามาเห็นเพิ่นเลยมาเห็นผ้าเห็นพวกแม่เฮ็ดอันดีเฮ็ดหลายเป็นได้เป็นลายมันงาม มันเป็นสะดุดตาของเพิ่นเพิ่นก็เลยว่าแม่ตั้งกลุ่มกันบ่บัดนี้ก็เลยตั้งกลุ่มกันขึ้นมา10มีอีก19คนบัดนี้เพิ่นเลยมาเห็นเพิ่นเลยเอาบ้านเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาเพิ่นก็เลยมาสนับสนุนกลุ่มของแม่ค่ะ
ค่ะ แล้วลายใดเป็นที่นิยมและก็เป็นสัญลักษณ์ของกลุ่มนี้ค่ะ
ครับ
ลายเสือค่ะ
ค่ะ
ลายเสือเป็นกลุ่มโดดเด่นของกลุ่มแม่เป็นเอาเอกลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ของกลุ่มเลยค่ะ
เป็นอย่างคือได้เอาลายเสือค่ะแม่
ลายเสือมันมาที่มาที่ไปของหมู่บ้านบ้านโคกเสียเฒ่าค่ะ
ค่ะ
เพิ่นเลยว่าอยากแกะลายเสือออกมาเป็นลายผ้าจังซี่นะคะ
เอากรรมวิธีของมันเนี่ยครับเห็ดของลายเสือเนี่ยครับ
กรรมวิธีของลายเสือพวกแม่ใส่วัตถุดิบคือการเอาสีธรรมชาติค่ะ เอาเปลือกไม้เอาขี้ตมค่ะ
แล้วสามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวแล้วก็ชุมชนได้จั่งใดค่ะ ที่ว่าเราเฮ็ดกลุ่มนี้ขึ้นมาแหมค่ะ เฮ็ดผ้า
ก็มีพอได้อยู่ได้กินได้ใช้ได้สอยได้ส่งลูกเรียนได้ค่ะ มีลายเสือเข้ามานี่ล่ะค่ะ
ครับ แล้วถ้ามีคนสนใจสิซื้อเด้ครับ ติดต่อได้ทางไหนครับ
ทางเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ค่ะ ทางเพจของแม่ก็ได้ แม่มีไอ้เพจของตัวเองอยู่ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์นี่เบอร์ใดครับคุณแม่ครับ
0908515155 ค่ะ
ครับแล้วทางเพจล่ะครับ
ทางเพจก็คือว่ากลุ่มทอผ้าบ้านโคกเสือเฒ่าค่ะ ค่ะบัดนี้แม่สิพาไปเบิ่งที่มาของเส้นไหมเนาะค่ะ มาเลยค่ะ
ครับ
ไปเบิ่งตัวหมอนไปเบิ่งตัวหมอน
จ้า
ครับผม
ค่ะนี่ค่ะตัวมอน
นี่ตัวหมอนมันสุกแล้วนี่มันคือมันสุกแล้ว
อ๋อครับ
อันนี้ตัวมันบ่ทันสุกค่ะ
ก่อนมันสิสุกมันเป็น จังไหนครับแม่ก่อนมันสิสุกมันตัวน้อยหรือตัวใหญ่บ่
มันตัวน้อยค่ะที่แรกก็นอน
มัน นี่มันตัวใหญ่แล้วนี่
อ๋อ
ที่แรกก็นอนนอนหนึ่งนอนสองนอนสามนอนสามนี่คือขั้นตอนมันสิสุกแล้วเลยค่ะ
นี่มันสุกแล้ว นี่ช่วงมันสุกแล้ว สุกแล้วก็คือเอามาใส่ตรงนี้
นี่มันเป็น
เก็บมาใส่ตรงนี้
ให้มันเข้าฟักค่ะ
มันเข้าฟักนี่จอนี่
อ๋อครับ อันนี้
ให้มัน
ฟักหลอกไหมครับนี่บ้านเอิ้นว่าฟักหลอกนะครับ
อันนี้คือฟักหลอก
อ๋อครับ ครับแม่อันนี้เขาเอิ้นอีหยังก่อนครับนี่
เขาเอิ่นจอเนี่ยปัตตานีขันจอนี่เขาต้องเก็บม่อนสุกเนาะเก็บม่อนสุกแล้วมาใส่จอ
จอ ครับ
แล้วมันก็สิเท่าออกมาเป็นตัวฟักหลอก
อ๋อ
ฟักหลอกเนี่ยฟักไหมเขาเอิ้นน่ะเอิ้นฟักไหม
ครับ
นี่ออกมาเป็นจังซี่ ออกจากนี้มาใส่นี่
ครับผม
มาใส่ดงไว้ แล้วบัดนี้อีกจัก2 มื้อก็เอาไปสาวแม่เอาไปใส่น้ำร้อนแล้วก็ดึงเป็นเส้นไหมออกมา
ครับผม
เป็นเส้นไหมแล้วเขาก็ไปตามกระบวนการเฮ็ดทอผ้าไหมหั่นล่ะ
แม่ครับอันนี้แม่กำลังเฮ็ดหยัง
อันนี้แม่แกะมีไปมัดมาแล้วเนี่ย มัดสิไปท่อแล้ว
อ๋อครับอันนี้เขาเอิ้นลายหยังครับแม่
เนี่ยลายดอกแก้ว
ลายดอกแก้ว
นี่มันสิเป็นดอก
ครับผม
ดอกนี่ดอก
เฮ็ดจังซี่เราเอาไปจังไหนต่อครับแม่
เอาไปใส่กรง
ใส่กรง
ใส่กรงแล้วก็ใส่
กรงเป็นแบบไหนครับแม่
นั่นน่ะอยู่เทิงชาติเราอ่ะ
ขึ้นไปทางเราอีก
นั่นน่ะถือว่าไหวเบิ้งนั่นน่ะละกรงอ่ะ เอาไปใส่กรงมาใส่หลักนี่แล้วก็เอาในมาแล้วก็ปั้นใส่หลอดเป็นท่อ
อ๋อครับ ครับพวกผมก็ขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ นอกจากจะมีลายเสือที่เป็นเอกลักษณ์ของกลุ่มทอผ้าไหม บ้านโคกเสือเฒ่า ตำบลหนองม่วง อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม แล้วยังมีลายสร้อยดอกหมากที่เป็นลายประจำจังหวัดมหาสารคาม และก็ลายดอกแก้ว เป็นลายประจำอำเภอบรบือ แล้วก็มีลายผ้าอื่นๆ อีกมากมาย เช่น ลายสร้อยดอกหมากประยุกต์ดอกแก้ว ลายผ้าขาวม้า ผ้าคลุมไหล่ลายเสือ เป็นต้น